ปรับอันนี้แป๊บหนึ่ง
เอ
เดี๋ยว โอ้โห
เด็บฉันน่ะไม่ตันอ๋อไม่รู้จะหาจากไหน
เอ็มเดฟไม่ตันแต่ทุกอย่างตันหมดยกเว้น เอ็มเดฟ
แม่ขาด M หรือ P อ่ะ
พีขาดหมด
อ๋อแต่ลืมไปแม่เปลี่ยนรูนไม่ได้เนาะ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนไอซีลม่วงได้อยู่นะเจ๊บางอันมันมันให้
จะเปลี่ยนหมดแล้วยิงจะเปลี่ยนหมดแล้วยิง
จะเปลี่ยนหมดแล้ว
อาวุธฉันมันมันไม่ได้เป็นเดฟไงไม่มีออฟเดฟเลย
ใช่ไหม
ตูนก็ไม่มีออฟเดฟออฟอะไรใส่เลย
หลบดีๆครับไม่เป็นไรหลบดีๆมันนิดเดียวไม่น่าตายละ
ลองดูไหมเผื่อฉันตายเอาไม่ใช่
เดิมนะฮะรอโดดนะ
อย่าไม่ต้องรอก็ได้ค่ะ
ลอง ลองดู <laughs> ลองดูว่าจะตายหรือเปล่า
ไม่ถึงตายปางตาย
แต่ในมีรูน
ไม่ใช่สตอมแรกนะ
ตึ้มลองเทสดูคือ
พร้อม
ไม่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 
เฮ้ย
อ้าว
วิ่งฟัน
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็งงอีบ้า
อ่าไม่ตอมให้รอบตัวรอบตัว
รอบตัว
มีคนแกล้ง
ปกติมันจะเปิดด้วยตอมตลอดเลยนะฮาร์โมนีเลยครับ
ใช่
ไปไหนละ นั่งครับ ทุกรอบที่เราลงมันเปิดด้วยตอมตลอดเลยนะ
อ้าว
ดาบดาบครับ
ตัวเออ
อุ้ย โดนเตะ
เอ๊ะล้างกลางแมปครับล้าง
โอเคมาแล้ว
ซ้อมซ้อมซ้อม
หลบหินหลบหินไม่มีฮิวไม่มีฮิวมีเสาฮิวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปปรับกลางแมป
แม่ครับ
นี่ครับเสาฮิวอย่างนี้
โอเคโอเคฉันนั่นละโอเคโทษทีโทษที
ดาบครับดาบดาบดาบ
เหมือนกันค่ะ
โอเค อืมไล่ รอบตัว
เอ้ยโอ้
ดาบ ล้างตัวเองครับล้างตัวเอง อืม ดาบ
อ้อ
วิ่ง
ดอก
วิ่งยาวๆเลยหนุ่มวิ่งแบบไม่ต้องเหลียวหลังรอวงมาค่อยวิ่งกลับ
เฮ้ย
รอบตัว
โดนไม่ได้อยู่ข้างหลังไม่ต้องเสียว
ตัว
อุ้ยแหม
ครับล้างตัวเองฮะ
หลังละค่ะ
วิ่งยาวยังไงก็ไม่โดนอืม
ต้อม
ซ้อมซ้อม
อ้าว
หลบหินครับหลบหิน
เสียงกระเส่าเลยจะกอบกู
ดาบ
ดาบ
เออเนาะจังหวะแทงมันน้อยนะพี่ตีเวลาเล่นห้องน้ำลง
อืมเอายาก
ดาบ รู้แล้วว่าลืมอะไรลืมเอารูนสไลด์มานามาอืม ตัดทุกอย่างแต่ลืมเอารูนสไลด์แต่ไม่เป็นไรมันฮิวได้อืม
เพจหรือเปล่า เพจหรือรูน
เออใช่เพจสไลด์มานะ เออมันฮิวมันใช้ skill heal ได้แต่ใช้ได้แค่ skill heal อะ จะนั่งไม่ได้ ฮิวได้ล้างได้
ไอ้เหี้ยโดนชก
ล้าง
หลบหลัง
เอ mechanic หลบหลังมาแล้ว นะ
อ่ะ
โดนไอ้นี่กันเต็มเลยไม่มีล้างนะครับ โอเค
รอบตัว
รอบตัว
อือหือตบแบบดิจิตอล
พร้อม
ต้อม หลบหินครับ
เฮ้ย พี่ดอก
ดาบดาบ
ดาบ
อ่าอีกแค่ประมาณสามเปอร์กว่าๆใกล้ละใกล้ได้มานาละ
ว่า ใช่ละใกล้ตายละ
เออนั่งได้ด้วยนี่ไม่มีมานาก็นั่งได้ว้าว
ในเนี่ยลืม
หลบหลังหลบหลังรอบหน้าเดี๋ยวผมนั่งนะครับ
ลืม ลืมเอาหน้า skill ไปหน้าแรกอ่ะ
อันนี้หลบหลังมาละ หลบหลังหลบหลัง
อย่าเพิ่งเข้าไปนะเราพายุหายกัน
รอแป๊บหนึ่งครับ หลบหลังครับหลบหลัง จบหลบหลบหลังผมจะนั่งนะครับ นั่งครับ อ่าสองเปอร์กว่าๆรอบตัว
รอบตัว
ดาบอันนี้ออกนะครับไม่ต้องหลบออกจากวงนั่งนะครับดาบ โอเค
อ๋อ
วิ่งสีแดง
ไปอ๋อดาบ
จะเลย
หนุ่มวิ่งเลย ใช่ครับอีกเปอร์กว่าๆหลบหลังครับอันนี้ รอพายุหมดก่อนนะค่อยเข้า โอเควิ่งหลบเลย รอบตัว
รอบตัว
ไม่โดน ลองไปกันแหละ
ล้างเอ้าล้างไม่โดนล้างตัวเองเลยครับ อันนี้มันเจาะเกาะนะฮะอันนี้ น่าจะโดน skill แรงขึ้นแล้วเจาะเกาะถ้าติดเจาะเกาะ ดาบดาบ แต่ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปดเปอร์
มานาหมด
พร้อม
พร้อม
หลบหินหลบหิน
ก็เทยไม่พ้นเมื่อกี้โดดไม่ทัน หนักขา
หลบหินครับหลบหิน
อืมนึกว่าหนังหีตกใจหมด
อุ๊ย
ดอก อืม
ฮ่าฟังแล้วค่อยสบายใจ
หลบหลังฮะอันนี้ mechanic หลบหลัง โอเคเดี๋ยวรอพายุหายก่อน หลบหลังเลยครับ ได้ละ อีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์
ไม่มีบาดา
ตัว
รอบตัว
ฉันไม่มีบาดา
โอเคอีก ศูนย์จุดหนึ่ง เปอร์จะลงละ รับ mechanic ไป โอเค
พร้อม
ซ้อมหลบครับอันนี้ตอม mechanic หลบพื้นดำหลบพื้นดำ
ดาบนะ
เอออันนี้หนุ่มไปไอ้นี่นะ สีแดงเหมือนเดิม เอวงมาครับเข้าวงเข้าวง หลบหลังครับอันนี้ เอมาหลบหลังได้เลย
รอบตัว
รอบตัว โอเคกำลังตัวเองแล้ว ดาบดาบ
อุ้ย
โอ้ย
ขึ้นดิตัว
ล้อมหลบล้อมหลบล้อม
เอาหลบหลบมันมันไม่มีทางหลุด
หลบหินครับหลบหิน หลบหินหลบหิน
โอ้ย
หนึ่งนะ
mechanic mechanic ต้อมอีกที
ล้อมเมคานิกหลบ
อุ้ยเฮีย
หลบไอ้นั่นสีดำแป๊บนึงอีกสี่วิเดี๋ยวมีฮิวเล็กฮิวใหญ่ให้ไม่ได้ โอเคครับ อย่างนี้ได้แป๊บหนึ่ง วงมาครับเข้าวงเข้าวง ถ้าหลบหลัง เดี๋ยวมีนั่งนะครับรอบนี้ โอเคหลบหลังมาพอดี นั่งครับ รอบตัว
รอบตัว
โอเค นั่งหมดแล้ว โอเคดาบครับดาบ
ครับ
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
ผมไม่เรียกกู
เอ้ย ติดอะไรวะเนี่ยอ๋อวง
โอเคเยี่ยม วงครับ
อุ้ย
ล้างอ๋อทำไมล้างไม่โดนนะ
อ้ายมาดา
งง
ดาบดาบครับ เมื่อกี้เรายืนติดกันเลยนะผมล้างแล้วไม่โดนอ่ะ เป็นสองสามรอบแล้วหลบหลังครับ วันนี้ล้างไม่โดนประมาณสามรอบอะอยู่ใกล้ๆกันเลย หลบหลังครับ
ตอม
ต้อม
หิน
หลบหินครับ
ดาบดาบ
ไม่ไม่ใช่หลบดาบ เมคานิก
เมคานิก
โอเค โอเคครับเดี๋ยวไว้นั่งแล้วกันนะฮะ กดเลยเหรอโอเคกดเลยก็ได้
เข้าวงเข้าวง
ไอ้ผมว่าจะเอาไอ้ฮาร์โมนีเอาไว้กดตอนไอ้นั่นไงอ่า
อุ้ย ตกใจ
กดไปเลยถ้ามันรีกดทันอีกรอบนึง
ตอนหลบหลังไง อีกรอบนึงมันทันอยู่แล้วแต่ติไอ้รอบตัวครับแต่ว่าแบบอยากให้ตีกันนานๆไงน่าจะลอง
เอ้ยเอ้ยหญิง จริงมาดาหมด
ล้างครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคต่อ ต้อมหินครับ
นัดกันดิพระสองคนอะเวลากดก็ เซนก็ฉีกเลย อุ๊ยโดนหิน
ไม่มีล้างสิ หลบหลังครับ
เอา
วิ่งเลยหนุ่ม
อุ้ย
ดาบดาบครับ
โอ้เต็มหัวเลยอือ
วิ่งมากลางแมปนะโอเคกลางละล้างครับ ต่อ
รอบตัว
รอบตัว โอ้
โอ้โห
ต้อม
เจ๊หลบต้อมหลบต้อมหลบสีดำผมยังไม่มีฮิว
โอ้โหโดดไม่ได้ด้วยนะ
แป๊บหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวผมจะไปฮิวไปปักเสาฮิวให้ตรงไอ้นั่น
ถูกทีเดียวตายเลยอ่ะ
มาเอาเลือดให้เต็มก่อนนะฮะเดี๋ยวโดน mechanic อันนั้นจะจะตายเอาโอเคเข้าวงครับเข้าวง
เข้าวงเข้าวง
หลบหลังครับ รอบตัว
รอบตัว
ดาบดาบ
ต้อม
ต้อมครับ เอาต้อมหิน อืม
เฮ้ย
วาง ต้อม mechanic หมดหมด
ตีโดนรถเกาะ
สบายหมด mechanic พอดีแหละ
mechanic หมดพอดี โอเค วงมาครับเข้าวงเข้าวง โอเคหลบหลังครับ อันนี้มีนั่งนะครับ
รอบตัว
รอบตัว โอเคนั่งหมดแล้วครับ
น้ำมึก
ดาบดาบ
ดาบ โอ้ย
ซ้อม
พร้อมครับ หลบหิน หลบหิน
ซ้อม
เอ ซ้อม หลบดาบครับ
อุ้ยอุ้ย
เอ ตี mechanic ครับ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ไอ้นี่ เอ่อ เข้าวงครับ จะเจ็ดสิบแล้วนี่ อีกแค่อันนี้ไม่กี่เปอร์ครับ
เออ ใช่ฉันเนี่ย
โอ้ ตีแรงจัง
ตายก่อนเลยเอาใจช่วยทุกคนนะคะ
หลบหลังครับ เอ๊ หลบหลังได้เลยครับ รอบตัว ดาบ ดาบครับ ล้างตัวเองครับ บี ยาโตโร่ล้างตัวเอง อันไหนนะ
ซ้อม
พร้อมครับ เอ หลบหิน นะ กลางแมปครับ ล้างกลางแมป อ๋อ ไม่โดน
โอ้ยเฮียโดนหมัดเข่าศอก
ซ้อมเมคานิก
ซ้อม หลบดาบ หลบดาบ
เขาวงเขาวง
เข้าวงครับ เข้าวง หลบหลัง
สีดุ ฟอร์ดวิ่งไปนู่น
โอเค หลบหลังเลยครับ
อ่า
รอบตัว ดาบ ดาบ
สู้
ล้าง ต้อมครับต้อม
อืมเป็นไงอะรอบนี้
หิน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 
หลบหินหลบหิน
เจ๋งมาก
อันนี้หลบหลังครับ เอออันนี้หลบหลังหลังจากหลบหลังมีนั่งครับ
ได้แน่
โอเคครับมาเลย นั่งครับ อันนี้ต้อมครับหลบดาบสีดำครับ
อ๋อเฮือ
อ๋อไม่เป็นไรนี่หว่าในนั่งอ๋อนั่งมันดีอย่างนี้นี่เองไม่โดนดาเมจเลย
แก้ได้กาง แก้ได้กางเกงแล้วเนี่ยฮะ หนึ่ง
ครับ
ได้ได้ต้องได้
วงครับเข้าวงครับ
วงเกิดวงเกิดวงเกิด
โอ้ยเกือบ
รอบตัว
รอบตัว
ดาบดาบ โอเคหลบหลังครับ
เฮ้ย
ต้อม หลบหินครับ โซโล่ละตัวเอง
อุ้ยแทงเข่า บอกไม่ทันนี่
ล้าง
รอบตัว
รอบตัว
ว้า
เบื่อ
มาไม่มีละ
โดนได้ไงวะ <laughs> ไม่มีแดด <laughs> นี่ไม่เห็นอะไรอยู่
ไม่ยัง
อ๋อ
ต้อมต้อมหลบดาบดำ
อืม
แป๊บนึงนะมาปักเสาฮิวให้
ไม่ได้มองตลอดนะแต่เมื่อกี้เห็นพอดีจบหมาพอดีไง
ไม่ได้
คุณพิติจะได้กางเกงแล้ว
เข้าวงครับ
หนึ่งเปอร์
ศูนย์จุดแปดเลยหลบหลังครับ หลบหลังเลย
สี่เป็นสี่
เก๋มาก
ฮีโร่อะ ไม่ไม่กดไม่กดเบา
เบาเหรออ๋อ
แป๊บนึงนะ
ไอ้อีบอส
ล้างครับ
ศูนย์จุดสอง
บอกแล้วต้องได้
ได้แบบไม่มีวับธาตุเจ๋งเจ้ง
หลบต้อมครับ หลบหิน
ศูนย์จุดหนึ่ง
ระวัง
โอเคได้ยังน่าจะได้แล้วเนาะ
ได้ละ
ได้ละ
ได้แหละ
ได้ละได้ละ
เลิศ
ดีค่ะ
ยกธาตุมา
เจ๊จะได้
เออเจเอาตัวนั้นมา
เอาเตอร์มาสักที
โอเคแมคคานิกมาแล้ว <coughs> วิ่งไปที่บอส
เดี๋ยวกัน เข้านะหาบอส อิมมอร์ไหนได้ปะต้องอิม
ผมมอ
อ้าวเหี้ย
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนมันกระทืบมันต้องอิมมอร์ซะหน่อย
โอเคได้ จะดูข้างนอกให้ ออกมาออกมาออกมา ไปกด buff ให้นี่ครับฮาร์โมนี ไปตีต่อเลยครับเวลาจะหมดแล้วล่ะฮาร์โมนีรอบสามละ
มันเราต้องนับกี่วิเหรอถึงจะวิ่งออกมา มันมีสัญญาอะไรบอก
อ่าดูตัวข้างนอกระเบิดครับ
ดูดูข้างนอก
ต้อม
อ๋อ โอเค
หลบดาบครับ
เมคานิก
ต้องรอตัวข้างนอกระเบิดครับไอ้นี่ เอตี mechanic เลยครับ
มาแล้ววงมาแล้ว
เข้าวงครับ ฮะอ๋อน่าจะไม่ได้อยู่ในวงไม่เป็นไร
เอา
รอได้ครับหลบหลังครับ อันนี้มีนั่งครับ
อย่าลืมหลบหลังอ้า นั่งเลยบอส
นั่งนะครับ
ไปเจี๊ยบพร้อมแล้ว
วิ
โอ้ย
รอบตัวครับรอบตัว
แม่พร้อมแล้วเหรอ
ฉันนอนตายเป็นศพรออยู่เนี่ย นางแล้วก็สวดอภิธรรมไปด้วยเลยจ้ะ
อ้าว ทำไมอยู่แม่ฉันกลายเป็นศพไปละ
ตายก่อนเพื่อนตั้งแต่นู้น
<laughs>
อ่ะ
เออ
ถอดจิตค่ะสำเร็จวิชา
ใช่
เห็น
ถอดจิต
มันเห็นแค่ตรงหลอดเลือดไงมันเห็นตรงหมาอยู่
ดาบดาบครับ
เชี่ย
โดนไอ้รอบตัวฟันทีเดียวตาย
ขาดครึ่งเป็นกัปตันอเมริกา
พร้อมครับ หลบหินครับหลบหิน
เอา
ตีโกโลตัสห้าพันและตีหมามันมีมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ถ้าใครอยากหานั่นแหละ
อ๋อ โอ้หกสิบเจ็ดหลบหลังครับโอ้ยมาไกลจัง
อารถวิ่งไปไกลกว่านี้อีก
ตัวหอกพี่ตี ตัวหอกพี่ตีไม่มีกางเกงเนาะได้ไหม
ไม่มีเพิ่งมีนะ
พร้อมครับ
เจต้อง
หลบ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 ดาบหลบดาบ
อ๋อ ชนวับไอ้หยังกันเดะไปชนรถมึงก็ทำไม
น่าจะปรับแปดสิบได้แหละ หรือเปล่าไม่รู้
เข้าวงครับ รอบตัว
หกสิบหก อาทิตย์นี้จะได้ทั้งหมดห้ามั้งเนี่ย
ดาบดาบ อ๋ออ๋อมันเป็นอย่างนี้โอเค
โอเคเตรียม เตรียมมอนะ
มองไม่ออก
ตอนมันยกเท้าเนี่ยกดเออสวย
เข้ามา เดี๋ยวผมจะคอยถ้ามันระเบิดอะ ออกมาออกมา
เปิดแล้วออกมา
โอเคโอเคเจเห็นละเจเห็น mechanic ละ
เอออ๋อ Immortal น่าจะ cooldown ทันมั้งเนี่ยกู Immortal cooldown ร้อยห้าสิบวิ อืม mechanic นี้ก็ไอ้นี่พอสมควร เพราะว่าถ้าตอนนี้ตีไปเลยก็ได้เจ๊เดี๋ยวผมมองให้ข้างนอกหลบหลังครับจะได้แบบเอาไปโฟกัสที่ตีเลย
โอเค อ๋อยังเห็นเมื่อกี้ยังเห็นเลยนะไปบอก
อ๋อโอเคครับหลบหลังครับหลบหลัง ซ้อมครับ หลบหินหลบหิน
อ๋อโดดไม่ทัน
หายไปไหนแล้ว
mechanic
อ๋อ mechanic mechanic หลบหินหายเหรอทำไมเข้า mechanic นี้อีกแล้วอ่ะ โอเคครับ
ก็อันนี้มันตามเวลา
เข้าวงครับ
เอาวง
อ๋อ เพราะว่าปกติ mechanic มันจะเป็นหลบหิน
เออตกใจ
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เก่ง
เป็น ปกติมันจะเป็นอะไรนะตตีมันจะเป็นหลบหินสลับกับดาบไปเรื่อยๆไงอันนี้แบบเฮ้ยหลบหินยังไม่มาเลย
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ใกล้
อันนี้ลงอีกรอบไหม
ใกล้กว่าอาทิตย์ที่แล้ว
ได้ได้ลงอีกรอบหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวกลับเมืองอันนี้กลับเมือง
งั้นเจเอาทิกเกอร์มานะ
เออเออเออ
อันนี้กลับเมืองกลับเมือง
จะจะเอากางเกงใส่เผื่อได้เดฟเพิ่มขึ้น
อ่า
ขี้หาย
ตกใจเมื่อกี้
<chuckles>
คีย์มันปรับได้อยู่